ที่จริงแล้ว Hawkeye เคยแปลงร่างได้เหมือนกับเดอะฮักแถมเขายังหูหนวกอีกด้วย Hawkeye เป็นฮีโร่ในมาเวลที่หลายคนมองว่าธรรมดา ไม่ได้มีพลังอะไร แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นฮีโร่ที่แปลงร่างได้ แล้วมีสายตาเฉียบแหลมไม่แพ้เหยี่ยวเลยทีเดียว ในปี 1969 ระหว่างที่เขาต้องต่อสู้กับผู้ร้าย จู่ๆเขาก็เสียท่าขึ้นมา Hawkeye รับไม่ได้ที่เขาจะแพ้ เขาเลยสร้างตัวตนใหม่ แล้วแน่นอนว่าเป็นตัวตนที่ทำให้เขากลายร่างเป็นยักษ์อย่างเดอะฮักได้นี่แหละ Hawkeye ได้ไปหยิบเครื่องแต่งกายของแฮงค์พิมที่สามารถปรับแต่งขนาดตัวได้ แล้วสิ่งนี้ก็ได้ทำให้เขากลายเป็นเดอะ Hawkeye ชายยิงธนูที่ตัวใหญ่มหึมา แน่นอนว่าการที่เขากลายเป็นยักษ์ทำให้เขาชนะตัวร้ายในสงครามครีสกูได้สำเร็จ ซึ่งการเป็นยักษ์มันก็ดี แต่ว่าเขาไม่อยากแย่ง character ของฮัก เขาจึงเลือกกลับมาเป็น Hawkeye ชายผู้ยิงธนูได้อย่างแม่นยำเหมือนเดิม แต่จะมีใครรู้บ้างว่าชายคนนี้นั้นเป็นฮีโร่ที่หูหนวก ซ้ำยังตาบอดอีกด้วย Hawkeye ขึ้นชื่อว่าเป็นฮีโร่ที่สายตาเหมือนเหยี่ยว เขาสามารถมองทุกอย่างได้จากที่ไกลๆแบบคมชัด ต่างจากคนอื่นที่มองชัดจากที่ใกล้ๆ แน่นอนว่า Hawkeye ไม่ได้สายตายาว แต่เขามีสายตาที่คมชัดทุกระยะเหมือนเหยี่ยวต่างหาก แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาถูกทำให้หูหนวก แล้วก็ตาบอดติดกัน เขายังจะเป็นสุดยอดนักธนูอีกไหม ในปี 1983 เขาถูกเหวี่ยงให้ไปกระทบกับเครื่องจักร จนทำให้เขาแก้วหูดับไปเลย แล้วครั้งที่เขาต่อสู้กับโรนิน อยู่ๆฮีโร่คนอื่นอย่างไอรอนแมนก็ได้สังเกตว่าทำไมเจ้าพ่อสายตาเหยี่ยวถึงพลาดเป้าตลอดเวลา ไอรอนแมนเลยตรวจสอบสายตาแล้วพบว่าตาของ Hawkeye กำลังจะบอดสนิท ถึงแม้ว่าเขาจะทั้งตาบอดแล้วก็หูหนวก แต่สิ่งนี้ไม่เคยทำให้เขาต่อสู้ได้แย่ลงแม้แต่น้อย เพราะเขายังมีความเคยชินในการใช้ธนู และตอบสนองการสัมผัสได้อยู่ ในอีกจักรวาลที่ Hawkeye ตาบอดสนิท และไม่ได้มีโอกาสกลับมามองเห็นอีก เขายังเป็นสุดยอดนักธนูที่ทีมฮีโร่ต้องการตัวอยู่ดี Hawkeye จึงเป็นฮีโร่ที่เก่งรอบด้าน แม้ไม่ต้องมีพลังวิเศษ เพราะสิ่งที่เขามีมากกว่าคนอื่น คือความชำนาญ และการเกิดมาเป็นนักธนูที่ไม่มีใครเทียบได้ในจักรวรรดิของมาเวล